ระเบิดความมันสามทุ่มสิบห้า
เราเด็กบ้านบ้าน
พรจ้าพร
มาแล้วเที่ยงคืนเลยเที่ยงคืนผ่าน
เก็บไว้อ่ะ
แม่ข้าหน้าบ้านนั่งรัก
กับพิธีกรสุดฮา มัมจุกมุก
ใจจะขาด แล้วเออ
ต้อนรับค่ำคืนสุดฮาแบบไร้ขีดจำกัดกับแก๊งตลกแห่งยุคบอลเชิญยิ้มและโรเบิร์ตสายควันที่ยกทัพมาป่วนจนพี่มัมถึงกับไปไม่ถูก
ชอลอชอลอ
แปลว่าอะไร
เชียงรายก็ยังไง
อำจนลูกที่เชียงรายจะโตแล้วมึงยังไม่เลิกอำกันอีก
เฮ้ยใส่นี่เป็นอีทเหรอ เฮ้ยมึงก็พูดเล่นไปเฮ้ยเป็นไปได้ยังไง
เพื่อนเล่นมึงเหรอ
เอา
และปิดท้ายค่ำคืนกับเทศกาลวันแม่กับเรื่องราวที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนหลังการสูญเสียพ่อดมทรงแสงกับครอบครัวตลกแสนอบอุ่นชวนชื่น
เคยทะเลาะกันไหมกับพ่อดมเนี่ย
พ่อแม่รัก รักพ่อ
พ่อจะเริ่มมีเมียน้อยละคือแม่หลุยเนี่ย
พ่อไม่กล้าพาเข้ามา
เข้ามาเข้ามา
แล้วก็มาบอก
มาบอกแล้วเราเป็นไงแล้วก็ใจหาย
ไปรับมะลิมา
ไปรับมาอยู่ด้วยกันเนี่ย
ค่ะ
โอ้ใจกว้างมากเลย
สำหรับแม่เนี่ยเขาเป็นคนดีนะเขาจะมีเมียกี่คนกี่คนเขาก็ไม่เคย
ลืมเรา
ไม่ไม่
แม่ก็ยอมเลยใช่ไหม
ก็เรารักเขาอยู่แล้ว
แม่แม่
พ่อสอนในความเป็นศิลปิน
ครับ
แต่เรื่องวัฒนธรรมเรื่องอารยธรรมอะไรเนี่ย
แม่แม่
แม่เป็นคนสอน
ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆให้กับซุปเปอร์หม่ำ
ซุปเปอร์หม่ำครับช่วงซุปเปอร์ทอล์คครับมาอีกแล้วรายการหนึ่งไม่มีมากันเรื่องมันมาแต่รายการเนี้ย โอ้ย เวรกรรม บอลเชิญยิ้ม ขอเสียงวัยรุ่นหน่อยเว้ย ฝากด้วยครับดอยชอตอ Let's go โอ้ยดอกจอปอเธอเอ้ยโอ้ยดอกจำปา เรื่องชายปัญหาปัญหาครึ่งอกครึ่งใจปัญหาครึ่งอกครึ่งใจ รอทอรอทอ
รอทอแปลว่าอะไร
รอทอรอทอ
รอทอแปลว่าอะไร
ถ้าคิดไม่ออกก็พี่จะบอกให้เอ้ยลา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 รอทอแปลว่า
รอทอแปลว่าอะไรคะ
รักเธอก็ยังไง โอ้ยดอกจอปอเธอเอ้ยเอาไปดอกจำปา โอ้ยดอกจอปอเธอเอ้ยเอาไปดอกจำปา เรื่องชายปัญหาปัญหาครึ่งอกครึ่งใจปัญหาครึ่งอกครึ่งใจ ขอบอขอบอ
อะขอบอกแปลว่าอะไร
ขอบอขอบอ
อะขอบอกแปลว่าอะไร
จะคิดไม่ออกแต่พี่จะบอกให้เอ้ยลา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 ขอบอแปลว่า
ข้อบอกแปลว่าอะไรคะ
ขอเบอร์ก็ยังไงน้องช้า
โอ้ไม่ดอกจอปอเธอเอ้ยยังไม่ดอกจะปา
Let's go
โอ้ไม่ดอกจอปอเธอเอ้ยยังไม่ดอกจะปา
ฮิฮิ
เรียกชายปัญหาปัญหาคลุมอกคลุมใจปัญหาคลุมอกคลุมใจเออ
ปัญหาครึบอกครึใจ ขอรอขอรอ
รอแปลว่าอะไร
ขอรอขอรอ
อะขอรอแปลว่าอะไร
จะคิดไม่ออกแต่พี่จะบอกให้เอ้ยลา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 ขอรอแปลว่า ขอลายก็ยังไง
เฮ้ยวันนี้ได้มาเจอนวลน้องตัวพี่ทำได้เพียงแค่มองที่จับมือจับแขนไม่ต้องร้องไม่ต้องขัดไม่ต้องคล้องจะเล่นทายปัญหา จอนนอนได้ไหม
อะจับหน้าเหรอพี่
รอหอได้ไหม
อะลูบหัวเหรอพี่
ออกคอได้ไหม
อะคลิปเหรอพี่
ถ่ายไปคงไม่แจ้งพูดไปเลยว่าน้องจะได้เข้าใจ
น้องจ๊ะโชว์สเต็ปในการเต้นน้องจ๊ะขันหูลูก บทเพลงนี้เรา featuring กับจ๊ะขันหูครับผม
โอ้ไม่ดอกจอปอเธอเอ้ยแล้วไม่ดอกจะปา โอ้ไม่ดอกจอปอเธอเอ้ยแล้วไม่ดอกจะปา เรื่องชายปัญหาปัญหาครึ่งอกครึ่งใจปัญหาครึ่งอกครึ่งใจเออ
ขอหอขอหอขอหอแปลว่าอะไรจะคิดไม่ออกแต่พี่จะบอกให้
เฮ้ยลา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 
ขอหอแปลว่า เข้าห้องก็ยังไง ปอฟอปอฟอปอฟอแปลว่าอะไร
จะคิดไม่ออกแล้วพี่จะบอกให้เฮ้ยลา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 
ปอฟอแปลว่า ปิดไฟไงน้องช้า
จอปอจอ
ปอจอปอแปลว่าอะไร
จะคิดไม่ออกแล้วพี่จะบอกให้เฮ้ยลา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 
จอปอแปลว่า จูบปากก็ยังไง ตอหอตอหอกอหอแปลว่าอะไร
จะคิดไม่ออก พี่จะบอกให้เฮ้ยลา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 
ก็พอแปลว่า แก้ผ้าก็ยังไง
ปมปมปมแปลว่าอะไรปมปมปมแปลว่าอะไรถ้าคิดไม่ออกแล้วน้องจะบอกให้เอ้ยลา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 ปมแปลว่า
น้องจ๊ะปมแปลว่าอะไรจ๊ะ
เป็นเหม็นก็ยังไง
ชวชวชวแปลว่าอะไร
ชวชวชวแปลว่าอะไร
จะคิดไม่ออกพี่จะบอกให้
เฮ้ยลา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 
ชวแปลว่า ชักไว้ก็ยังไง
โอ้ไม่ดอกจอปอเอ้ยเอาไปดอกจะมา โอ้ไม่ดอกจอปอเอ้ยเอาไปดอกจะมา เรียกใช้ปัญหาปัญหาคืออกคือใจปัญหาคืออกคือใจ
สั่นไว้สั่นไว้ สั่นไว้
ไปไปหาเรื่องถลอกเลยพวกมึงอะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ๊ะเป็นเพลงพี่ชูศรีเก่าไม่ใช่ไหมเนี่ย
เป็นเพลงเก่าของน้าชูศรีครับน้ำมัน
เออพี่ชูศรีหายยังเนี่ย
อ๋อหายแล้วครับผม
เหรอ
เป็นไข้เลือดออกฮะ
โอ้วิบากกรรมกรรมเก่าเขาแหละ
เขาป่วย
ป่วยใช่ไหม
เขาป่วย
หายดีแล้วนะ
หายแล้วครับผม
เออเหรอ
ครับผมนี่ก็หายแล้ว
หายแล้วเหรอ
หายออกจากเรือนจำมากี่วันแล้ว
ก็ออกมาสีไอ้บ้า
มุกเรือมุกเรือ
มีเคิร์ฟมีเคิร์ฟรอทอรอทอ
รอทอ
แปลว่าอะไร รักเธอก็บอกยังไง
เออบอกบอกใคร ชอลอชอลอ
แปลว่าอะไร
เชียงรายก็ยังไง
เห็นหลายคนแล้ว
ทำไม
เวลามารายการพี่ก็นึกอะไรไม่ออกก็ต้องเชียงราย
มีหลายหลายมึงอำที่จริงมันเลิก
อำกันแย่กัน อำจนลูกที่เชียงรายจะโตแล้วมึงยังไม่เลิกอำกันอีก เออผมเข้าข้างพี่ผมนับถือมึงนะพี่
โอ้ถ้าอย่างนี้อย่าเรียกกูพี่เลย
มึงพูดเองนะ
นั่น
เอ๊ะ
พอแล้ว อ้าว
เพลงดอจปอ featuring โดยจ๊ะครับ
คุณจ๊ะขนูใช่ไหม
ใช่ฮะ
โอ้โอ้โอ้เพลงนี้ออกไปนานยังเนี่ย
ออกมาเดือนนึงครับ
เออเดี๋ยวนี้ตลกมันก็เปลี่ยนไปนะเมื่อก่อนก็เล่นเป็นเป็นเมื่อก่อนขึ้นมาก็ใส่มุกใส่ตลกกันเลย
ใช่ครับน้ำมัน
นี้ก็ต้องคือต้องร้องเพลงร้องใครเนี่ย
สวัสดีพี่มัม จำหนูไม่ได้เลย
อ๋อนึกว่าใครที่อยู่กับคณะเนี่ย
ใช่แล้ว
เหรอ
สบายดีนะพี่
เฮ้ย อะไรวะ
อีทวงไฟไง
เฮ้ยพี่อีท
พี่อีทบอกไฟ
มึงจะเอาอะไรเดี๋ยวกูช่วยหยิบให้
ใครอ่ะ
เฮ้ยพี่อีทพี่อีทลีลาเขาแบบนี้ไง
อ๋อ
อย่างนี้เนี่ยพี่
ท่าทางเขา
ลีลาเขาเลย
เหรอ
คุณไม่เหมือนพี่วงไฟ
อ้าวเหมือนแล้วนะ
คุณดู
เดี๋ยวไปหนึ่ง
ไปหนึ่งไปหนึ่ง แล้วใส่
เฮ้ยใส่นี่เป็นอีทเหรอ เฮ้ยมึงก็พูดเล่นไปนี่ใครใส่ก็เป็นอีทเหรอเฮ้ยเป็นไปได้ยังไง
เพื่อนเล่นมึงเหรอ
เอา โอ้ยใส่นี่เป็นอีทเลย
ใส่แล้วแบบพี่อีทฮะ
เฮ้ยไม่น่าเชื่อ เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ
เอาออก
เอาออกแล้ว
เอาออกแล้ว เอาออกแล้ว
ไม่บอก เฮ้ยใส่แล้วเป็นอีทจริงด้วย
คนนี้ทีเด็ด
อ่านะพร้อมนะ ปึ๊บ ว่าใครใส่ก็เป็นหมดเลยนะ
เดี๋ยวพี่ มันไม่ใช่
เหรอ
พี่ไม่ดูอ่ะ
โอ้ไม่ใช่เอ็ดไม่ใช่อีทเหรอ
อีทเขาแบบนี้
อ๋อ
เมื่อกี้พี่ไม่เห็นนะ เด็กยุทธยาบ้านผม
จริงเหรอ
เอ้าหนังหน้าไม่คล้ายกันเลย
อันนี้เขาหน้าเดิมแต่อย่างผมนี่ศัลยกรรมแล้ว
เหรอ
ไปทำอะไรมาบอกหน้าหม่ำเขาหน้าเรา
ร้อยไหม
เหรอ
ร้อยมากี่เส้น
สองกระสอบ
เออเอาขอบใจน้องมากนะเออครับ
นี่ ผม เดี๋ยว ไอ้นั่นก็หลับหูหลับตาตี ผมไม่ได้เป็น
ผมไม่เป็นเหรอ
มือกองพี่เป็นอีทด้วยเหรอ
เฮ้ย มันจริง
พี่เบิร์ดลองเอาที่ใส่
นี่มันแว่นนี่ไม่ใช่อีทแต่แว่นนี่มันอีทเออ
ถ
อดออกถอดออก
ถอดปุ๊บ ใส่อันนี้ปั๊บ
เออเป็นไร
อีทมา
เพื่อนเล่นมึงเหรอมึงเหรอ เอาแว่น
เล่นกัน
พี่
ก็
แต่
ไม่กูดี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 
เฮ้ยให้เกียรติน้ำหม่ำด้วยพี่นี่น้ำหม่ำอยู่นี่พี่ น้ำหม่ำ
ไอ้หม่ำมาเหรอ
อุ้ย โอ้โห โอ้โห
อ่าน้องไปเคลียร์กันหน่อยพี่บอกพี่ใจเย็นบอกใจเย็น ไอ้นี่ใบไม่เป็นไร ยิ้มยิ้มเห็นไหม
ใจเย็นๆนะคะ
นี่นี่ชอบชอบ นี่ชอบโอ้โห ชอบเรื่องนี้
คนนี้ได้แต่ว่าคนนี้คนนี้มีแฟนแล้วใครเป็นผัวน้องเมย์จูบปากดิ
อ๋อเลยเฮ้ยใช่เปล่า
อ้าวน้ำหม่ำไม่เชื่อ
เฮ้ย
มาพบรักในวงเราครับน้ำหม่ำ
จริงเหรอ
มาพบรักแต่งงานกันได้ปีกว่าแล้ว
เหรอ
เราอยู่แบบ
แล้วเขารู้ยังว่ามึง ที่เรากูฟังอ่ะเด็กไม่รู้ไม่กล้าพูดอ่ะคนนี้ป่ะ
ใช่
อืมนั่นแหละได้กันแล้ว
ใช่ มือแซก
เหรอ
มือแซกก็มีผัวในวงมีผัวในวงนี้
โอ้ทวารยังหวานอยู่
ไปมาจูบปากผัวดิ
เธอไม่แข็งแรง พี่ แล้วน้ำอะไรมาพ่น
ทำไมอ่ะ
น้ำเนี่ย
เดี๋ยวหน้าผมสิวขึ้นใครรับผิดชอบ
โอ้ย
เออ
หล่อจริงพวกคุณ
ไม่มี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 
ไม่มีสิว
ไม่มีที่จะขึ้นเลยพี่ โอ้โหนี่ขึ้นจะรูหูเลยเนี่ย
อ่ะ
นำเสนอเด็กใหม่
นะมาใหม่เลย
มาใหม่เสียงทุกเสียงนี่ก็ทำได้หมด
เฮ้ยไม่น่าเชื่อ
ทุกคนเลย
เริ่มจากพี่วงไฟ
ได้ครับ
ดนตรีมา
ถ้าเธอไม่อยากอยู่กับฉัน ยินยอมทุกสิ่งที่เธอทิ้งไป ฉันขอแค่เพียงให้เวลาหน่อยได้ไหม อยากเล่านิทานให้ฟัง
พี่แบงค์วงแคชโชว์พี่แบงค์
ฉันคือมีชีวิต ฉันกำลังใกล้ตายสุสาน เก็บมือมาเลี้ยงโดยไม่รู้สุดท้ายจะเป็นอย่างไร
พี่กบพี่กบแท็กซี่
คอยดูแลด้วยความจริงใจห่วงใยและคอยให้ความรักเป็น วันมันจะได้ฝึกให้ใจทุกอย่างแต่สุดท้ายชาวนาผู้ชาย
ร็อก
ใจดีด้วยความที่เขาไว้ใจเสียได้ ก็ต้องตาย
อ๊อฟปองศักดิ์
ขนาดเล่นหน้าไอ้นี่
ด้วยความจริงใจห่วงใยและคอยให้ความรัก เป็นกังวลว่ามันจะต้อง ที่เธอใจทุกอย่าง แต่สุดท้ายชาวนาผู้ชายใจดี ด้วยความที่เขาไว้ใจ น่าเสียดาย ต้องตาย เพราะ อยู่เพียง
เออตัวนี้ดีตัวนี้ดี
นี่
อ๊อฟปองศักดิ์ อ๊อฟปองศักดิ์ ตาโตๆแบบอ๊อฟ
กดอะไรวะ กดอะไร
หาเรื่องเขาไปทั่ว
กดอะไร พี่ดูนะ
อ้าวคุยมันเองกันนี่
Ten Fight Ten น่ะกูไหม
โอ้โห สภาพมึงอ่ะไม่น่าถึง ten น่ะแค่ถูกก็กระดูกร่วงแล้วอีก
ไม่พี่ก็ต้องบอกนี่
เขากดตามมุกตามอะไรอ่ะ
มันนักดนตรีมึงไหมนะ
เอาแล้ว
ไอ้บอลหลบไปรูปร่างมึงเสียเปรียบ
หาเยอะเลยมึงเนี่ยวงอื่นมาไม่มีเรื่องอะไรเลยไอ้นี่ไม้หอนมั่งไม่อะไรไปหมด
มันเป็นจุดกึ้ม อย่าลิ้นพันสิคะ
เอาละครับคุณผู้ชม อยู่ๆก็มีเรื่องซะอย่างนั้น สงสัยงานนี้อาจจะได้เห็น Ten Fight Ten กลางรายการ Super Mum ก็เป็นได้ สักครู่เดียวครับ
ลอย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 จะเสกไฟลอยคอยรักให้เธอมารักลอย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 จะเสกไฟลอยคอยรักให้เธอมารักกันลอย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 
โอ้ยจบนี้ ไอ้ตัวนี้เล่นด้วย